สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ไปไหนนะ อยู่ที่หมู่บ้าน
หมู่บ้านตา
บ้านตาอยู่นะคะ เราจะมาคุยเกี่ยวกับการรักษา
กระดูก
หมอประจำบ้าน หรือว่า
มีไหนได้
หมอ
เป็นแนวนี้
หมอประจำบ้าน
หมอประจำบ้านจ้ะ
หมอประจำบ้าน หมอรักษาแบบธรรมชาติอะไรนี้นะ
ค่ะ
เนาะ หมอรักษา วิธีการรักษา รักษาธรรมชาตินะ เนาะ เดี๋ยวไม่ว่าจะเป็นกระดูกหักอะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็คือจะมารักษาที่คุณลุงที่นี่นะคะ ก็เหมือนเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแบบนี้เนาะ ถ้าไม่ดีก็ไปโรงพยาบาลแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณลุงนิดนึงนะคะว่า <laughs> ยังไงเนาะ เพราะว่าเรามาเห็นแล้วก็แบบ อู้ อึ้งมากเลยอะ ทำไมแบบรักษา
มีสองเมลในเล่มจ้ะแม่
เวลากระดูกร้าว กระดูกหักแบบเนี้ย ก็คือรักษาได้แบบเนี้ยเนาะ
ค่ะ
ดูนะคะ
ป้าเขากำลังมารักษาอยู่เนาะ
อ๋อ อีตุ้ยมารักษาวะ อ๋อ เป็นสังคะ
กระดูก กระดูกเนี่ย กระดูกตังหลัง
กระดูกข้างหลังนะ
อ๋อ
อ๋อ กระดูกข้างหลังร้าวอะ เปิ้นฮ้องว่า
หลังกะมันหักนั่นกะ หลังกะ ฉีกกะ
มันถล่มกะอีก
อ๋อ เหมือนดังมันตรงกันนั่นน่ะเนาะ
เออ มันตรงกัน
อ๋อ ไม่ตรงกันนะคะ อ๋อ แล้ว
ไม่ท้องมายาที่นี่ก็หาย
อ๋อ มารักษาที่นี่นะคะ ก็
มารักษาที่นี่
รักษาจือ หนวดอะจือค่ะ หนวดอะ
ตายา
ตายาแกอะ
ตายา
อ๋อ
ตายาก็มุนคาถาใส่ก็ยัง
อ๋อ ทายาแล้วก็แบบเป่าคาถา คาถาใส่นะคะ
เออ ใช่
อ๋อ อันยานี่ตวยไรอยู่วะ
ฮะ
ยานี่เอาเข้าตวยไรอยู่วะ
ได้ เออ
เป็นมันเจือ
นี่ก็นาซื้อนี่มาจากของไทยหมด
ยาเมืองไทย
ของเมืองไทยอะ อ๋อ อ๋อ ยานี่นะคะ
แต่ว่าอันเฮาใค่ใส่อันใดก็ได้ แต่ว่าอันนี้มันบ่เหม็น มันบ่แสบ บ่ไหม้นั่นน่ะ
อ๋อ อันนี้ไม่ค่อยเหม็น ไม่ค่อยแรงนะคะ ก็เลยใช้น้ำมันโอสถทิพย์เนี่ย
โอสถทิพย์
โอสถทิพย์เนาะ ขี้ผึ้งนะคะ ก็ใช้น้ำมันนี้ คุณลุงจื่อสังคะ
ลุงหนุ่ม
ลุงหนุ่มอะ อ๋อ ลุงหนุ่มนะคะ ก็คือ
บ้านตะวันตาก
บ้านตาเนาะ มีชื่อเสียงดังนะคะ ชื่อเสียงดังนะคะ ที่ว่าถ้าเกิดเป็นเกี่ยวกับกระดูกนะ เกี่ยวกับกระดูกหรือว่าเกี่ยวกับนี้กระดูกหัก หรือว่ามือหักขาหักแบบนี้นะคะ ก็จะรักษาให้เป็นเบื้องต้นนะคะ เนาะ อันนี้ก็จะเอายาไปตีตาก็เดียวอะ
เออ ตาก็เดียวกิน
อ๋อ กินก็มีเนาะ
เอา ขอต้วย
ขอต้วยอีกหนึ่งค่ะ มีสังมีอันนี้เป็นยาสังค่ะ
ยาเลือดขึ้นเป็นกิ่วเป็นแข็ง
อ๋อยาเลือดคืนเนาะเฮ็ดก็เดียวอะ
แฮดก็เร็ว
อู้ทำคนเดียวนะคะ มีวิธีการทำก่อ
มี
มีอะอ๋อมีวิธีการทำด้วยนะคะแล้วก็อันนี้คือน้ำมนต์
เหล้า
อันนี้เหล้าโหเหล้าก็ให้ซื้อตา
เหล้าตา
อ๋อเหล้าเอาไปตานะคะ อ๋อนี่ก็มีไอ้ขี้ผึ้งนะคะเนาะ อ๋อ
ก็
ต้องมือหนึ่งแค่
เหมือน
มันมีขั้นตอน
มีขันตั้งอ๋อมีขันตั้งด้วยนะคะขันตั้งก็คือขัน อะไร
ว่าเปิ้นเป็นน้ำน้ำให้เปิ้นตั้งขัน
ขันตั้งนั่นเนาะขันตั้ง
อันป้อมเป็นน้ำแน่
ขันคู่ใช่ขันคู่นะขันคู่ก็ตั้ง
ว่าเป็นเฮ็ดอันหักน้ำน้ำได้ตั้งขันนั่น
อ๋อตั้งขันเนี้ย อ๋ออันนั้นคือตั้งมาเองนะเนาะ
นั่นแหละขันตั้งนะ อันเป็นหักน้ำน้ำนั่นค่ะ
คือโอ้แสนคนหลายแสนคนหลายเอ็มมัน
คุณลุงเคยไปเรียนมาจือค่ะ
มัน เรียนก็เดียว
เรียนก็เดียวอะมีวิธีการเรียนมานะคะเนาะ
มันมีมา3-4 จูคน
3-4สู้คนโอ้จูโกเนาะก็ ตั้งแต่พ่อแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วนะคะสืบทอดกันมานะคะหมออู้เข้านั่นนะอู้เข้าแบบ
เหมือนนักข่าวเรียกไปเน่เหมือนเสียงอะไรเหมือนนี้นั่นจึงใหม่เขาก็มา
โอ้เชียงใหม่ก็มา โอ้ดูเลย
อิมินาหิรัญญวัตถุตานีนะอภิสะอสัตตรณะสัพพะโลกิยะโลกุตตระติปะสัมปตินัง ยาวะอรหันตาลันติปฏิมะกะพลาตินังนิปานังปะละมังสุขังสติติโยวิ
ยัดมาเต็มหัวสัก22อายุ
สันตุมาติ
22เดียวเลยอยู่
ภวสันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาตานะสินิสานิจังพุทธาปัสสายโน
ไปเฮ็ดมาเนี่ยเนาะ
จาตาโลธรรมาวสันติอายุวุธิวนังสุขังปะลังปังขอให้น้ำที่เสียวหายเสียวแข็งอยู่ดีกินหวานอย่าไปหิเจ้าปีไม้แข็ง ด็อกเตอร์เชียงใหม่เข้ามานะเข้ามาหลายคนนะ
เชียงใหม่ก็มา
มา
เชียงใหม่ก็มานะคะคุณลุงพูดไทยได้ใช่ไหมคะ
มาได้
ได้อ่ะ
กาลุงเปิ่นไปไหนลูก
อ๋อแต่เมืองไทยนะ
ก็รักตั้งใจใส่หรอ
อ๋ออ๋อ
เป็นใจรักตั้งใจกัน
ใครฮู้ว่ายามันเจือเฮ็ดนะเฮ็ดเจือ
ยานี่เป็นปันจู้กันมามันมีหลายเมลหลายสิบเมลนะก็เอามาจู้กันนะมาผสมแล้วก็ได้
มาผสม มาผสมไม่ก่อนสีเอามา
เนอ
นี่ทำเหมือนค่ะ
อันนี้เป็นยาเกเลือดนะ ยาเกเลือดเนาะ
เกเมา
ยาเกเมาเนาะ
เส้นเอ็นกลางเอ็นแข็งเส้นเอ็นทับ
ยาแก้ อ๋ออันเส้นเอ็นทับอันสังก็
กระดูก
กระดูกสันหลังสังนี่ก็ไรอ่ะอ๋อปวดหัวไว้ซะกระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้นเอ็นนั่นน่ะ
กระดูกทับเส้นน่ะเนาะกระดูกทับเส้นนะคะทับเส้นลุงก็จะเอายานะคะยา
อันด็อกเตอร์เชียงใหม่ก็เป็นมายาเนี้ย
เขามาเอาเหมือนนั่งเข้ามาเสร็จ
อ๋อ
แล้วก็หมอไม่จีแน่เขาให้มาเลยเขาเอาไปเปลี่ยน
ฮะ
มันตั้งเขาเป็น สาวหลวงในซี่ของเขานั่นน่ะ
อ๋อ
เขาก็ใครเห็นนั่นน่ะเขาก็ใครหันนั่นน่ะ
เขาใครหันนั่นน่ะเนาะ
นี่น่ะเขาก็ใครฮู้
อ๋อลุงบอกว่าด็อกเตอร์อะ ด็อกเตอร์กันเลยเนาะด็อกเตอร์เจียงใหม่เนาะ ด็อกเตอร์เจียงใหม่นะคะก็มาถึงที่คุณลุงนะคะคุณลุงบอกว่าก็เหมือนมาเรียนรู้อะเนาะมาเรียนรู้ วิธีการ ต่างๆนะคะต้องจางออกอะไรอะเดี๋ยวหยีตัวอยู่อะไรเนาะ หยีตัวน้อย ด็อกเตอร์อันนี้ใจกันเนี่ย
นั่นเป็นผงเขาติดฟัน
โอ้มีภาษาไทยกันเนี่ยเนาะ
ภาษาไทย
อ๋อเหมือนหนังเป็นใบประกาศนะมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์ อ๋อมันมีใบมันนี่กันเนี่ยเนาะ นี่นะเนาะ อันนี้นะคะ อันนี้เหมือนเป็นใบ รับรองกับวันเนาะ
ไม่รับรอง ใบอนุญาตเฮ็ด
ภาคครูบา เหมือนใบอนุญาตให้ทำแบบนี้นะคะเนาะโอ้ สุดยอดนะคะ มันตะเลเลยเนาะ
มันตะเลนี่ก็จู่ๆไอ้สองมา สองมาเขาก็มิวได้มันเข้ากัน มิวได้เข้าหลายขันนี่ก็เขามาผสมแล้วกันแล้วก็เขาสี
สีนะเนาะคุณลุงบอกว่ายานี่มาจากมันตะเลนะคะมาจากไรตีกะ
มันใจว่ามันมีเมืองเขาจื้อยานี่มัน เป็นหูเป็นหากมันอยู่ตั้งมันตะเลพุ่นอยู่ตั้งอัน คุณ
เมืองลังกาพุ่นนะยานะคะยาสมุนไพรนะคะก็ส่งมาจากมันตะเลนะคะแล้วก็เอามารวมผสมกันแล้วก็สีกันนะคะทีนี้มีกับมีหักมีสังไว้กะ
มีไว้สี
มีไว้สีหมดอะ
สีกำนั้น
เอาสังสีค่ะ
เอาจาก
เอาจากมันสีจากสีคอมใช่กะ
จากใหญ่
จากหมอน
จากหมอนเมียเฮือนเฮาเมีย อ๋อเขามาตัวจังไร
ได้
อยู่ตรงนี้
ตั้งนาน
นะ <laughs> เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเครื่องสียาเป็นยังไงนะคะก็ยามียาสร้างผ่องจังหุ้มกะบอกอะไรวะ
มี
มียา
มียา
เราจะถามว่ายามีอะไรบ้างนะ
ตัวเป็นกิ่วยางาน ยาหัวยาเลือดขึ้น เหยี่ยวหวานกระลูกนอ
อ๋อกระลูกนอข้างนอกผสมกันนะ
ผสม
มีหลายเมียว
พอที่
มีหลายอย่าง
ยาอันเขาผสมนั่น มันมีหลายหนาบางเขาที่มาผสมเป็นยาหนึ่งเมียวเนี่ยมันมีมัน15 20 เมียวจริง
อ๋อ
จากที่มาเป็นยาปากหนึ่ง
อ๋อนะคะคุณลุงบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นยามันก็ต้องผสมยาอะไรหลายๆอย่างนะคะแล้วก็จะมียาเกี่ยวก็คือหมายถึงว่า มะกะเอ้ยไม่ใช่มือชาเนาะมือชาขาชาแบบนี้นะคะก็เป็นโรคเบาหวาน
ลมขึ้นชอบบิด
อ๋อลมขึ้นนะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าชักแบบนี้เนาะ
อืมคล้าย
ชักแบบนี้นะคะก็กินแล้วก็จะดีขึ้นแบบนี้นะคะ เนาะอันนี้คือโอ้สุดยอดมากคือคุณลุงเรียนมาตั้งแต่คุณพ่อแล้วนะคะ นะก็สืบทอดกันมา
ๆแต่แล้วก็สืบที่สืบทอดวันหลวง
<laughs> ใจกันเนาะ
<laughs> ใจกันสืบทอดวันหลวงกันเนาะ
โอเคไว้ก็สิบวันดุกนา
สืบปันลูกนั่นน่ะเนาะ
สืบวัน
มันเข้ามาเนี่ยวันนั้นด็อกเตอร์นาย
สาคนเดียว
เนาะ
ช่าง
ยิงก็นั่น
ฮะ
ด็อกเตอร์นายจ้างเนี่ยก็มานะ
ด็อกเตอร์
นายช่าง
ในช่างเนี้ย
อ๋อ
อ๋อ
เขามานำกันเลยมาสักกัน
<laughs> มันต้นต่อ
30 คนเนี่ยเขามา
30 ก้อนเนาะ 30 คนนะคะ30ท่านนะคะที่มา
ลูกยิงก็
ดูนะคะ
นี่ลูกยิงก็นี่
เป็น
ไหน อ๋อนี่ลูกยิงอ่ะ
ก็นี่ลูกเขยก็นี่หลาน
อ๋อ
ยังไปตัวยิงยาเนาะ
ลูกยิงก็เร็วเนาะ
เออเออ
ไปเอาไปดูที่เขาสียาเป็นยังไงนะคะ
เออเมือง
แต่ยานี่เวลาเขาโหลก็จะได้สั่งมากอ่ะ
เออเออ
ใจซึ่งสีไว้ พอยังว่าเขาพี่ดูสีมันเสียงยาวไอ้กว่าก็สั่งเพิ่นไปก่อน
ซึ่งสีไว้อ่ะ
สั่งมา
อ๋อคุณลุงบอกว่าเราก็ต้อง สีไว้เยอะๆนะคะแล้วก่อนจะหมดก็ต้องสั่งเพิ่มเข้ามาอีกนะคะเนาะ ดูนะคะเครื่องจักรยาสมุนไพรนะคะ
เนี่ย เข้าเนี่ยเนาะ
เออ
อ๋อเนี่ย
เออ
อันนี้เป็นเครื่องจักรยา
อันนี้เป็นเครื่องจากมันอันนี้เป็นอันหมอมัน
อันนี้เครื่องจักรนะคะ
เออเออ
แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องหมอเครื่องโม่นะคะเครื่องโม่ยาเนาะ
เออนี่เป็นเครื่องหมอเครื่องโม่มันนั่นน่ะเออเออ
อันนี้เครื่องโม่ยานะคะซื้อมาที่ไหน
เครื่องโม่ยา ซื้อเพิ่นเฮ็ดมาเมืองเข
เมืองเขอะ
เออ
อ๋อโอเค
อ๋อเมืองเขก็คือประเทศจีนนะคะเขาทำมาเนาะ
เมืองเข เอาอันใช้มากวางนี้ก็มันปั่นนี่ก็มันโม่นั่นน่ะ
อ๋อ เอาใส่นี่ก็มันที่เขากับพองๆเดียวอ่ะ
เข้าโม่พอง เอาท้องซุปอะนี่เนาะท้องซุปนี่ดีหางนี่เนาะ
ฮะ อ๋อ
เออตอนนี้เนาะ
นี่เนาะ เอาท้องเขายิบเนี่ย
ลองดูดิ
ท้องมันยิบนี่ก็เอาซุปเนี่ยปั่นนี่ก็มันออกมาทางนี้นั่นน่ะ
นี่ อ๋อของโซเวนเนาะ
อืม
อ๋อนี่ปั่นน้ำเดียวน่ะเนาะ
เออปั่น
มันที่พองๆเดียวเนาะ
ท้อง
อ๋อนะคะเครื่องโม่ยาสมุนไพรนะคะ
ยาก็สั่งว่าตังเงินมึงมันไปตลอดนะ
เมืองมันแต่นะเมืองไล่ไล่
อ๋อ อ๋อเมืองอินเดีย
ในตลอด
เออ
เมืองอินเดีย
ใจเนาะอินเดีย
เออ
อ่ะ
อินเดียศรีลังกาอินเดียกันเนาะ
อืมเมืองอินเดีย
นี่กะเครื่องหมอนะ
เมืองอินเดียนู่นเลยนะคะ
มันปั่นหมอจีนี่ก็มันออกมานี่ซิ่ง
ที่เขาเอายาส่งมานะนำเข้ามานะคะ
ศรีลังกา
ยาศรีลังกาเนาะมีเป็นสมุนไพรนะอันนี้เป็นยาโยนี่ติดอยู่นี่
ยานี่ยา
เอ้ยลมตัวละ
ลำเด้อ
ลอมดูละ
หอมมือ
เนี่ยหอมหอมเลยเนาะฮะ
มันจื้อ เอาใส่มือเอามือ
อืมหอมหอมเหมือนยาเกะ
กินก็มันไปสั่ง
หอมมันยาเกีย
อืมเป็นยาเกะมันเป็นหักไหมกันเหรอ
หักใหม่ก็
ฮะ
มันเป็นหักไหม
หักใหม่ที่วันเมือง
โอเตนอหอมเหมือน
อืม
เฮานี่
ยาเกนอ
เออเหมือนยาเกะ
เมืองเฮานี่มี
หอมเหมือนยาเก้นะคะยาเก้เขาโม่อันที่มันส่งขายในตลาดก็เป็นยามันดีนี่เนาะ
หอมอ่ะ ใจนะใจนะอันตีการนี่เมื่อนี้
จังส่งขายในตลาดทั้งสองอะปอเปิดมารักษาเขาไว้จังที่ขายจังที่ปั้นนั่นน่ะเนาะ
สองสอง สอง เออเออ เออเออ
อ๋อเป็นสูตรของปลาเขาอะเนาะ
อ๋อ
ของปลาเขาค่อย
เป็นสูตรของป้าเขาเนาะเป็นสูตรของคุณป้าเขานะคะที่เขาทำเกี่ยวกับยาสมุนไพรนะคะไม่ได้ส่งตามตลาดนะคะถ้ามี
อืม อืม
คนที่เจ็บป่วยนะคะก็คือขาหักมือหักเส้นเอ็นเอ็นอะไรนะเส้น
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้นอย่างนั้นนะเขาจะมารักษาแล้วก็เอายาให้ไปเขาต้องดูชนิดยาด้วยนะคะ ชนิดยานั้นจะต้องแก้ได้หรือไม่ได้แบบนี้เนาะ นะคะสุดยอดละหอมอ่ะ
หอมเลย
แม่เกะ หอมไหม
สีมันเคยหอมโอ้โห
มือหักสั่งก็มารักษาอะไร
โอ้คนนี้เฮ้ยคนนี้หลังเก่าเตนอ
นี่ซอฟเป็ดเหลี่ยม เออเนาะซอฟเป็ดเหลี่ยมไอ้เนาะโอ้ยสี่เหลี่ยมก็มีอยู่
อ๋อ แสดงว่าบ้านสายกลาง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นะ อ๋อบ้านข้างเห็นยายบอกว่าบ้านข้างๆนี้จะเป็นบ้านโบราณนะคะ
บ้านหลังเก่า
เออวันโบราณอ่ะ
ที่เขายังไม่เคย ทิ้งเย้ยไม่ใช่เคยทิ้งหมายถึงว่าเขายังไม่เคยรื้อมาก่อนนะคะ
หรือ
เนาะเป็นบ้านโบราณนะคะน่าจะ100 กว่าปีเนาะ
แต่กันละ
นะเห็นยายเขาบอกนะคะรู้สึกมี2หลังเองนะเนาะที่เข้ามาเมื่อกี้เนาะ
ว้า ว ว้าว
เนี่ย บ้านเมื่อก่อนสมัยก่อนนี่เขาจะเป็นแบบนี้เนี่ยแล้วทรงมันจะแหลมๆมาเนาะ แหลมๆแล้วก็ทรงมันจะแบบ งวยมาข้างๆเยอะไปเนี่ย
เป็นซอฟเป็นเหลี่ยมสมมติเนาะ
เขาเป็นเหลี่ยมอะ
ไปตัวเอียไปตัวเอียนะ
เมื่อ
แสดงว่าบ้านโบราณนี่อันนี้เฮิร์นนี่ก็โบราณนี่
เข้าเมื่อเนาะ
โดนก็ตีเอ้า
เออเจ้า
จุกลงมาเดินกันมี
เจ้านอ โอ
โอ้ตรง้นี้เนาะ
ยทาร่าสวยอ่ะ
ตู้เปิดสักจ้ามา
เจ้านอ นะคะ
อ๋อโอ้มุกค้าง โอ้สุดลงมาเต็มว่าก็มี
เนี่ยเฮิร์นเมื่อก่อนเนี่ยมันนี่แซ่
โอ้
เฮิร์นเมื่อก่อนนี้จะเป็นหลังคาเป็นแบบเนี้ยซุ่มๆลงมาถึง ข้างล่างเลยนะคะเกือบครึ่งเลยนะคะ
อ๋อ โอ้
ไหน
อันหาเป็นก็เป็นที่หลอกไล่กันแน่นู้
นี่หลอกไล่เจอเขาเป็น
มาตัวอันนี่เราเป็นเสาเป็นหิน
หินนั่นน่ะ
โอ้เป็นหินมาก่อนนะ
อ๋อจานน่ะนะ
อาจารย์นะโอ้ดู
เป็นหินเมื่อก่อนนะ
ดูหินสีแดงมาก่อนเงินนี่
อ๋อ
โอ้เขาขอว่าไทยฟังเนอ
เออ
อันเธอนี่ได้กี่ปีอะมูเนาะ
อ้ายหัว
หัว
ก็ดูเนี่ยตักปีไปแล้วตัก
โอ
อ๋อ
้
เออแต่เมื่อ
โอ้เสาเป็นเหลี่ยมบ้านเนาะ
ปีปัน
โอ้เปิ้นติ้นเขาเต้นลงมาแบบนี้กันเดียวเนี่ยเนาะ2,000สั่งเปิ้นเขียนไว้กะ
200 ไหนครับ
มันเขียนไว้กะเฮินเนี่ย เออนะคะ
โอ้ยมีประตูป่องได้หน่อย
ไหนไหน โอ้ประตูป่องน้อยๆ
เวลาเราสาวติดกันเยอะ
เมนาค ประตูป่องน้อยๆวะเนาะ
อืม
โอ้
คนเมื่อก่อนนะรู้
เฮินคลาสสิกนะเฮินคลาสสิกนะคะ
มาก่อนเนาะ
เออ
อันนี้เป็น
อย่าไปย่าหรอลุง
ฮะ
อย่าไปย่าหรอเฮ็ดเวียเมื่อเวลานักท่องเที่ยวมาเปิดเฮ็ดโรงแรมหมดเลย
เนาะอันนี้เป็นไม้เป็นเมื่อน่ะเป็นเกสราเนาะ
เนาะ เฮ็ดอันสังกอโฮมสเตย์ไอ้ลุง
ก็หลอนเขาขยะว่ะขยะไอ้เปิดคอนเทนเชิงเขาทำไมเพื่อนนะ
ฮ่าขยะ
เชิงไม่ขยะรอไว้ว่าเขา
อันใจประวัติเฮินเก่านี่ประวัตินักท่องเที่ยวเบิ่นไขมาพักสังแนวเฮ็ดโฮมสเตย์ก็เลยน่ะ
เออ เออ
โฮมสเตย์ก็เขาก็ที่
อ๋อเลี้ยงหมูตั้งใจทางไงเนาะ
มีหลายๆเข้านั่นน่ะเนาะ
เออ
อันว่านั่นน่ะ
เลี้ยงหมูตั้งใจทาง
เลี้ยงหมูตั้งแต่อะ
อืม
เลี้ยงหมูข้างล่างด้วยนะคะเนาะโอ
หมู สองตัวห้ลอนเขา
ดูเสานะคะไม่ธรรมดาเสาใหญ่มากเลยอะ
โอ้เป็นน้ำบอกกับโบราณเนาะ
อืม
น้ำบอกกับโบราณเนาะ
น้ำบอกโบราณนั่นน่ะ
เนาะ
เดี๋ยวนะบอกว่านั่นก็แบบเป็นเพกพังใส่หรอ
น้ำบ่
<laughs> นะบอกเนาะ
เมื่อก่อนนี่จริงก็
ใจอยู่วะใจอยู่วะเรียกว่า
เขาใจ
เขานำสวนกะ
ทั้งก็
อ๋อ
จับเขา
โอ้ถ้ารื้อทิ้งนะเสียดายมากเลยเนาะ บ้านหลังเนี้ยสวยนะคะดูแบบดูดีอะเนาะ มันคลาสสิกดูดีอะ
ซึ่งเนียน
ใช่ใช่ดูบ้านหลังนี้ก็ นั่นนะ
ก่อน
เพื่อนเมื่อก่อน ถ้า เห็นพี่ซิมฮักบอกว่าถ้าบ้านเมื่อก่อนนี่เขาจะมีเสาแปดเหลี่ยมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยเสาแปดเหลี่ยมนะ ใช่ไหม
แบบอันเนี้ยเนาะมุงลงมาไหนนี่
ใช่ ที่นี่ไฟยังไม่เข้านะคะ เพราะว่าเขายังใช้ไฟแสงแดดนะคะโซลาร์เซลล์นะคะ ไฟยังไม่มีเข้ามานะคะ ไปเราลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ ไปค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้เรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เรื่องเกี่ยวกับยาสมุนไพรนะคะ ที่คุณลุงเขาให้ดูนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เราได้เห็นเขาห่อเองเนาะถุงยานั่นนะเนาะ
ถุงยา
นะคะ เราไม่ได้เห็น ตัวยาสมุนไพรจริงนะคะ เพราะว่าลุงเขา
โม่
โม่ไปหมดแล้วนะคะ มีแต่ผงๆนะคะ เราก็เลยไม่ได้เห็นเนาะโอเคนะคะ ถ้ามีโอกาสหน้าเราก็อาจจะมาดูอีกก็ได้นะ
ค่ะ
ก็มีการรักษา เบื้องต้น
อ๋อ
ขาหักมือหัก แล้วก็กระดูกทับเส้นแบบนี้นะคะลุงเขาก็จะรักษาเบื้องต้นให้แบบนี้นะคะ คือมีชื่อเสียงในหมู่บ้านนี้เนาะ
ในเมืองเชียงตุงเราเลยอ่ะ
ในเมืองเชียงตุงเลยใช่ไหม
ใช่
ในเมืองเชียงตุงเลยนะคะ มีชื่อเสียง
ค่ะ
ทุกคนต้องรู้จักนะคะเนาะ
รู้จัก น่าจะ
นะ ค่ะก็ถ้า มารักษาแล้วหายใครก็อยากจะมาเนาะนะคะ ไปสำหรับคลิปนี้ก็จะลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ถ้าชอบคลิปของน้องใหม่ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด Subscribe
ด้วยนะคะ
ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อแจ้งเตือนไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะวันนี้เรา
ค่ะ
รู้สึกว่าเราไม่ได้ออกบ้านมาหลายวันเนาะ
หลายวันมาก
เนาะวันนี้เพิ่ง
โอ้10 กว่าวันได้ ใช่ไหม
10 กว่าวันได้เนาะ
ไล่
นะก็เลยวันนี้ต้องออกมานะคะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะเนาะ
ว่าค่ะ
ได้ดูว่า เอ้ยเขามีบอกว่ามีอะไรหมอที่นี่ด้วยแบบนี้เนาะเรียกว่าหมอเนาะหมอรักษา
ค่ะค่ะหมอ แบบธรรมชาติ
แบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ ก็เลยอยากจะมาเห็นนะคะ
ค่ะ
ก็เลยน้องหนุ่มนะคะ น้องหนุ่มก็พามานะคะ น้องหนุ่มก็เป็นหลานนะคะเนาะก็เลยพามานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องขอขอบคุณน้องหอมมากๆนะคะ ก็ลาไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
น้องอะไรนะ
น้องหอมไม่ใช่พี่ผลิตน้องหนุ่ม
น้องหนุ่มนะคะน้องหนุ่มอีกคนค่ะไม่ใช่หนูนะคะ
น้องหนุ่มไม่ใช่น้องหอม น้องหนุ่มอีกคนนึงนะคะ
ใจหนุ่ม อ๋อใจหนุ่มอ่ะ
ใช่หนุ่ม
อ๋อหมอสลา
สลากมาใจหนุ่มเนาะอ๋อหนุ่มต่อหนุ่มนะ
อ๋อใจหนุ่มแทง <laughs> สองสอนยิงน้องเลย
สองนะสองหลานยังสอง
สองล้านเออลุงกับ
หลานก็ชื่อหนุ่มลุงก็ชื่อหนุ่มลุงอะเนาะ
ก็ชื่อหนุ่ม ลุงก็ชื่อหนุ่ม
โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะไว้เจอกันในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คลิปหน้านะคะเจ้าค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายเจอกับสาวไทขืนในคลิปหน้านะ
ย ปิ้ว